สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่อง GraceGail Channel นะคะ วันนี้เราจะมาต่อเลโก้กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ นี่หนูจะเสร็จแล้วด้วยนะคะ
เออ ไหนคะ
ต่อยากไม่ยากเลยนะคะ
เหรออ่ะไหนต่อยังไงคะอ่ะแล้วพี่เกลเสร็จหรือยัง
ยากก็จังกัน
พี่เกลยังไม่เสร็จ
เหนอ
พี่เกล
อ่ะเดี๋ยว
ต่อแค่นี้แล้วเดี๋ยวพี่เกลต่อ
อ๋อ นี่ประกอบไปบางส่วนแล้ว
ใช่เดี๋ยว
นี่นะคะของหนู
อ่า ไหนคะ
เป็นน้องกระต่ายน้อยดูดูรอบๆเลยนะคะ
อืม ไหน อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นเลโก้
ใช่นี่นะ
เอ๊ะเราซื้อจากที่ไหน เอ๊ะ เราซื้อจากที่ไหนนะคะ
อืม
ร้าน
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อเหรอ เออ ใช่ วันนี้เราไปสอยของเล่นจากร้านยี่สิบบาทนะคะ
เดี๋ยวหนูขอทำ
อืมเป็นเลโก้ อ๋ออันนี้ของ
นี่ค่ะทุกคน
ของพี่เกสเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหนูจะมาสอนวิธี
นี่ค่ะ
ทำให้ทำให้สกอตทุกคนคะหนูขอสอนเราจะมาสอนวิธีทำให้สกอตเทปมันกลายเป็นกาวสองหน้านะคะ
เสร็จแล้ วอืม อ่าได้ไหน
นี่ค่ะทุกคนแขนหายนะคะแขนหาย
เออเออเออ
นี่ได้แล้วค่ะ
แล้วเราจะติดเป็น เราจะเอามาติดอะไรคะอ๋อ
แล้วก็ติดตัวการ์ตูนตรงนี้
โอเค
แล้วก็เป็นกาวสองหน้าแล้วค่ะ
อ่ะ โอเคเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า โอเค อันนี้ของพี่เกสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
มีตาด้วย
อ๋อต่อยากไหมคะพี่เกส
ไม่ยากค่ะ
เหรอ
แล้วแต่จินตนาการ
อ๋อ โอเค ใช้เวลานานแค่ไหนคะเนี่ยกว่าจะเสร็จ
สิบห้า
อ๋อ โอเคอ่ะแล้วของน้องแก้ว
พี่ต่อหูเพิ่ม
โอ้ยอย่าลืมติดตามช่อง
ไหนคะ
GraceGail Channel ด้วยนะคะ หนูเกตค่ะ
อืม เออ
เกลค่ะ
โอเค แล้วต้องทำยังไงคะ ฝากทุกๆคน ช่วย กด
กดไลค์ด้วยนะคะ
ไลค์อืมนะคะ
อ่าทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมา
เสร็จยังแกเสร็จยัง
ทำผลคะแนนโหวตกันนะคะใครใครชอบของหนูอะคะ
เออ
ให้กดติดตาม ใครชอบของเกียวให้กดไลค์นะคะ
เอออย่างนี้ชอบทั้งสองคน
ถ้าเรากดสองคนก็กดทั้งคู่เลยค่ะรอแป๊บนึง
อ่ะพี่เกสเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค อ่ะไป
อุ้ยขาหักค่ะ
อวย
มา ใส่
อ่ะมาอ่ะพี่เกลช่วย
ได้แล้ว
พี่พี่เกลช่วย พี่เกลช่วย
ติดเข้าไปเลย
แต่มันอาจจะไม่เหมือนตรง
ต้องเบาๆมือ ไม่ต้องเบาๆมือ
ก็ พี่ก็ทำไม่เหมือนเพราะพี่ทำตามจินตนาการนะคะ
โอเค
ใช่
นี่นี่
ไม่ต้องทำเหมือน
นะ
เป็นมงกุฎ
ก็ได้
ใช่เราไม่ต้องเหมือนก็ได้
มงกุฎ มงกุฎบัว
เนาะชอบอันไหนก็ต่ออันนั้นเลย
มีน้ำพุ่งมาจากหัวด้วยค่ะทุกคน น้ำพุ่งมาจากหัว
อ่า
เดี๋ยว
ต้องติดอีกอันไหมคะ
เย
ข้างหลัง
้
พี่
ติดอีกอันไหมคะลูก
ทุกคนค่ะดูทางมีน้ำพุ่งออกจากหัวเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาไหนโชว์ผลงานหน่อยค่ะ
อ่ะทุกคนคะทุกเดี๋ยวทุกคนนะคะ ใครชอบของหนูอย่าต้องกดติดตามนะคะ ใครชอบของน้องต้องกด
ไลค์นะคะ
โอเค
โอเค
เราสามารถไปซื้อของเล่นนี้ได้ที่ไหนอ่ะ
ถ้าถ้าเราถ้าเราชอบทั้งสองอันก็
ได้ร้านยี่สิบบาทนะคะ
กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
โอเค
อันนี้ของเล่นซื้อจากร้านยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ดูใกล้ๆนะคะทุกคนมา
เนาะ มาเราไปสอยเล่นกันได้เลย
หมุนเลยค่ะ
ค่ะ
เออเออ สวยจังเลย
ทำทำตามจินตนาการได้นะคะ หรือว่าจะทำตามแบบก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
โอเคค่ะปากงั้นวันนี้
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
รักนะคะ